หยังแม่วาดยโส
เอา
ถามได้บ่นี่
ไปบ้านแฟนไหม
เอ้า
ไปส่งลูกตาอยู่ยโสอยู่กองเขาหน่อย
อ๋อ เพิ่นบ่ได้
เดี๋ยวกองเขาหน่อยมาฝากนนท์ใหญ่
บ่เอ้ยเอา
โอ้ย ถือว่าเขาน้อยมันบอก
เด็ดเด็ดมาฝาก
เออ
ถ้าบ่
โพงามไหมนามสกุลโพงามไหม
เพิ่นบ่เป็นคนบ้านเฮาบ่
วัฒนาโพงามไหมนามสกุลโพงาม
บ่อัน พ่อบ้านเป็นคนพุ่นบ่ค่ะ
แม่นคนยโส
โอ้คนจังหวัดยโสธร
คนยโสธร
อำเภอใดก่
เพื่อปาติว อยู่ปาติว
อัน FC ถามว่าแม่วาดบ่ทันได้เลขอันหลวงพ่อมาบ่ เลขหลวงพ่อ
บอมันยากเกิ
บ่
มันหลายโตบ่ต้องเอาดอก เอาเห็นบ่ซื้อไปซื้อมาบ่เงินบางหลาย
ก็หันแล้วผู้ใดสิรู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะแม่วาด
ให้สิรู้ แม่น เอาตัวเดียวนี่ฝันเมื่อวันก่อนนี่
ฝันว่าจังไดเว้าความฝันนะ
อันฝันว่า
บัดนี้นี่
มันเป็นน้ำคลองบ่ผู้ชายคนนั้นว่างูงูงูก็เลยเอาไม้สาวนั่น
มันถือ มันจะว่า คือขายถือแค่ มันจะว่าราคาไม่บัดนี้นี่เอา
จิ้มงู จิ้มงูขามว้ายงูงูกระโดดมา
ราคานี่พอเกิดแบงค์ไม่กินน้ำนะ
เพิ่นเอารถ
ราคานี่อะไร
บัดนี้อันเลขปี17ทะเบียนรถเจ้าของก็2417ทะเบียนรถเจ้าของ
ค่ะ
แต่เงินมันหนกปลามัน ไปหามาขายให้มันก็เป็นราคานี้หรอก
ซื้อ 17 ซื้อ 17 17
อันนี้มันก็คิดว่ามันกี่พันไปขายมันก็ว่า
<laughs> ขันหวยท้ายคลิปมันละมีกองแตกด้วยว่ะ
ก็ เลยตี17น่ะ
อัน
ให้
เว้าไม่กันนะเป็นจังไดก่อ
โอ้ฝันว่าเขาขีบงูมาใส่ อันงูฝันเห็นงูมันสิโศกอยู่เนี่ย
แม่นค่ะงูตัวใหญ่บ่
เห็นงูตัวใหญ่ละเห็นบองหมดก่อนแฟนงูแลนตัดหนาเนาะ
ค่ะ
โอ้ยโฉกไงเลย ตัดหนารถมอไซค์แล้วไหม
ค่ะ
เลขออก778อัน
ที่เลขรถทะเบียนรถออก
แมนอันที่มันออก78เห็นไหม
แม่นค่ะ
เราแลนไปย่ำเพื่อนนี่งูรวยลัดหนารถโอ้สิมีโชคสิมีลาภแล้ววะ อันนี้ได้โชคกันเด็ก78เด็ก มันออก78มันขึ้นว่านฝันว่าอัน มันเป็นน้ำคลองมันมองงูมันรวยรวยอยู่น้ำคลองนั่นผู้ชายนั่นก็เลยเอาไม้สาวนะไม้ไผ่นะ ขีบงูมันก็เลยแลนขามหัวลงมาโอ้ยงูก็เลยมา มันก็สิ17งูมันต้องเป็น7ไม้สาวหนึ่งนึงนะไม่ตี17
เอาไม้สาวคีบงูลงมา
ฝันแม่น ขีบงูจากน้ำนะน้ำมันก็นึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
ขีบสิบมาหาเอาไหมงูไหม ฝัน
ได้เอารถไปอยู่บ่ในฝัน
ก็ พากันย่างไปอยู่หนทางแหละถนนแหละแต่มันตรงกับทะเบียนรถ
บ่ได้เกี่ยวรถที่ว่าแม่วานตรงกับทะเบียนรถทะเบียนรถ 2417
2417 ตรงกับทะเบียนรถ แม่น
แม่วาดบ่เป็นผู้เอามือเอาไม้ขีดงู
2417 บัวคนผู้ชายผู้ชาย
นึกว่าแม่วาดขีดหนูก็สิตี
ผู้ชาย ฝัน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 
417 นั่นล่ะ ก็แม่นอยู่ฮู้อยู่ว่าฝันนึกว่าเป็นนั่นเป็นแม่วาดเป็นผู้เอา
ผู้ชายผู้ชายเอาไม้สาวขีบงูมันลอยขามหัวข่อยไหม
คันแม่วาดเป็นผู้คีบหนูสิว่า
มันขาม นี่นี่นี่
417แม่วาดก็เป็น4หาซื้อไว้แล้วบ่
นี่นี่นี่ลอตเตอรี่เซวหันนี่
เอามาเบิ่งกันน่ะเพิ่นบ่ได้เว้าซื่อๆเด้อเพิ่นซื้อพร้อมพี่น้อง
กำหัวกำหาง กลับหัวกลับหาง
แต่เก่างวดใดก็ตามแม่วาดเป็นคนซื้อเนี่ย มันมักจะออกนี่ล่ะ
หัวหาง เอามันทางไหน โอ้ มันอันนั้นกันตอนนั้น
อ๋อ มันก็อย่างละ
เล่าเอาสับ
เพิ่นเอาสับกัน ซื้อไว้ ซื้อไว้มื้อนี้บ่
แม่น ซื้อแล้วก็มา
งวดนั้นก็ซื้อ 03 แล้วงวดหนึ่งอีกก็ซื้อ
903 มันงวดนี้ก็ซื้อ 9550 งวดว่าหั่น
แล้วมันจะมีงวดหนึ่งอีก 78 ก็ซื้อเนาะ
78 ก็ซื้อ
ส่วนมากแม่วาดจะซื้อลอตเตอรี่งวดละคู่พี่น้อง งวดละโต งวดละคู่จังซี่ล่ะ แล้วมันก็ชอบออก งวดนี้มี 617 กับ 471 ซื้อไว้ส่ำนี้
ว่าสิซื้อ 417 แล้วมันพันมีตัวกลับส่ำนี่น่ะ
อ๋อ ซื้อแล้วฝันดีบ่ โอ้ เพิ่งซื้อมื้อนี้
ซื้อ ซื้อ
เอามานี่บ่ย่านหนูญาติเอาติ
โอ้ย ญาติก็บ่ให้แล้วเนาะ
<laughs> หนูสิลอกเอาแค่สามตัว
ถือรางวัลที่หนึ่งก็สิแบ่งตัว
แม่วาด มันมีหก หกหยังก็เด้อ
617 471
617
ตรงกับทะเบียนรถมันเป็น 417 ทะเบียนรถ
471 นั่งอันนี้เอากล่องขึ้นบ้านเอาไปให้นั่ง ส่องน้องอันพารวยนะคะ 471 617
วังหันนั่น ม่วนลูกกลางว่า โอ้ นี่เนี่ยยายวาดออกกัน ยายวาดพารวยซั่นนะ
เพิ่นโชคดีนำบ่
เออ แม่นอยู่ติบ่ เพิ่นเขาบ่ซื้อ เขาเบิ่งซื่อ เบิ่งซื่อ เพิ่นบ่ซื้อ แม่ใหญ่นั่นก็ว่าถืก 20 บาท ถืก 20 บาทหนึ่ง
เอฟซี บ่มีเงินให้ดอก เอฟซีเพิ่นมา โอ้ เพิ่นมาซื้อของ เพิ่นเห็น
บุคคลโทรมา ยายวาด ข้อยบ้านไปหาเจ้าอยู่ ข้อยซื้อเลขตลกตลกนะ เออ นี่อยู่ร้านของห้างนี่
จ้า ซื้อเลขจังใด
จักละว่า จักจังใดเราสิมาให้เบิ่งละว่า
สรุปว่าแม่วาด เพิ่นขายของหมดแล้ว เพิ่นเลยมาเล่นนำ เพิ่นจะไปยโสนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน
มาเล่นนำ
ฝันเห็นงูตัวหนึ่ง ผู้ชายเอาไม้คีบงูออกกันบ่
คีบงูออกจากแม่น้ำ มันต้องกระเด็นมาหาเจ้าของ แล้วพากันแล่นหนี
แม่วาดเลยตี 617 หรือ 471 เพิ่นซื้อหนึ่ง เพิ่นตีแค่สองตัว 1771 แต่ว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่ได้ 617 471
ว่าสิซื้อ 417 นั่นล่ะ ทะเบียนรถเจ้าของ 417
ค่ะ
มันก็เลยมันมี
คันเป็นเลขสองตัวนี่ตีแค่ 17 71 ซ้ำนี่มันบ่
17
กับ 71 ซ้ำนี่ ตีซ้ำนี่แล้วเนาะ
เอาหลายเลขช่วงนั้น
อันมื้อนั้นที่พวกหนูไปตามนั่นเป็นเลขธูปมันบ่
มันเลข
เลขธูป
จุดธูปลูกสาว จุดธูปลูกสาวก็ว่า 17 เด้
ค่ะ
มันเห็นเลข 6 เป็น 17 ได้ไง 642 ไหม มันว่า 17 17 นั่นน่ะ
เอา
แต่งวดว่าหันอันจุดธูปได้ดอกเดียวมันเป็นเลข 9 เนาะ
ค่ะ
แม่มี 9 ตัวเดียว เอา 0 ใส่มันน่ะ
เอา
มันนี่ ผู้อันนี้มันลืม เก้าตัวเดียวศูนย์ใส่ เอ้า แม่บอก แม่เอาเก้ามาใส่ได้ บอกอันเอฟซีว่า 950
ค่ะ
นี่เอฟซีฉลาดก็เลยซื้อ 9009 นั่น
เพิ่นตัด ผู้เพิ่นถืกนะเพิ่นซื้อ 9559 0550 9009 จังซี่นะคะ
แม่น
เพิ่นว่าเลขหางเดียวเพิ่นตัด ผู้บ่ตัดก็
บ้านย่าพุ่นน่ะ
อ๋อ หลานน้อยไปนำบ่
หลานน้อยอยู่ไส
อ๋อ น้องโดนัทไปอยู่
บ่มี พุ่นเนาะ โดนัทอยู่กรุงเทพฯ พุ่น
อืม
บ่มา มาบ่มาบ่ฮู้ บ่ได้โทรมา
อันเว้าก็เว้า เจ้าขับรถพ่อบ้าน เจ้าบ่เคยมานำเจ้า พ่อบ้านขับรถเป็นบ่แม่วาด
โอ้ย เก่งอะดอก
บ่
ขับรถตู้อยู่กรุงเทพฯ รับนักเรียนอยู่กรุงเทพฯ
บ่ เทศกาลเฮาไปต่างจังหวัดรถหลายเด้ เทศกาลนี่
พ่อเพิ่นล่ะสิขับไป
หึ
พ่อใหญ่เสี่ยงล่ะสิขับไป
จ้า อ้าว
มันบ่ปล่อยให้ไปเด้
คันไปก็เดินทางปลอดภัยเด้อ
อันบัดนี้คันลำเมื่อยก็เปลี่ยนกันขับ
จ้า
นี่ขับรถเก่งแต่บ่ไปไว
ก็ไป อันพอไปได้นี่แหล้ว ก็อย่าขับเร็วเกิน เพราะว่าหน้านี้หน้าเทศกาล
ขับมาหลายปีแล้วเนาะ
เทศกาลรถมันหลายอย่างหนึ่ง บางคนก็เมา
แต่อายุ
บางทีเฮาบ่เมา เฮาบ่เมาสิว่าเขาเจ้าเมาสิ เฮาต้อง เทศกาลมันต้องอันนี้จักหน่อยไหม
ขับตั้งแต่ 30 เดี๋ยวนี้ 50
คือการขับธรรมดากับขับเทศกาลนี่มันต่างกันเทศกาลนี่ต้องใส่ความระวังหลาย
แม่น
เพราะรถมันหลายกว่าเก่า บางครั้งคนก็เมาขับรถ เฮาบ่เมา แต่ว่าเขาเจ้าเมา
มันบ่ทันฮอดเทศกาลเนาะ
อันเขาเริ่มมาแล้วเด้อค่ะ เริ่มมาแล้ว เด็กน้อยก็เริ่มเล่นน้ำ
ปวดแข้ว ว่าสิไปมื้ออื่น บ่ได้ไป บ่ได้ไป เพราะว่าปวดแข้ว แข้วนี่บวมเบิด อันเศร้าปวดแข้วพุ่นน่ะ
อ้าว สรุปแม่วาดฝันหน่อยๆ เด้อค่ะ ฝันเห็นงูตัวหนึ่ง เขาเจ้าเอาไม้คีบงูมาใส่เพิ่น เพิ่นเลยตี 17 71 ไปซื้อลอตเตอรี่มาอีกต่างหาก เป็นลอตเตอรี่เลขท้ายมันเป็น 617 กับ 471 เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ แล้วเลขชุดเต็มสิมายามใด
ชุดเต็มบ่ทันไปเอา
อาจารย์มื้อนั้นไปก็บ่เห็นอาจารย์มัน
บ่ อาจารย์บ่อยู่
แล้วใกล้ๆ มื้อ
บ่สำบาย
บ่ค่ะ ใกล้ๆ มื้อสิไปเอาชุดเต็มอยู่เด้อ จังใด
หลายโตไปไว้หยัง
เอ้า เอฟซีเพิ่นสิมาคัดเอาตัว แม่น
บ่ย่านเสียเงินเนาะ เสียเงินหลาย
เพิ่นก็สิคัดเอาดอก
แล้วไปอยู่ แล้วอยู่โรงพยาบาล แล้วบ่สำบาย
อาจารย์ไม่สบายอยู่โรงพยาบาล ก็เลขพระบ่ทันมาแม่นบ่ เลขพระ พระอ้ายเจ้านะแหม ที่เพิ่นเป็นพระบ่ทันมา
บ่ทันมา
อ้าว สรุปว่ามีแต่เลขฝันแม่วาดเด้อ ให้เอฟซีโชคหมานนำเด้อ คันสิไปยโสก็ให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ ให้มีแต่โชค